หลวงพ่อไปวัดกำแพงจอบใหญ่ 2478 เป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์ของประเทศไทย พระนี้เป็นพระหล่อโบราณ คุณสมบัติเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อขยายดูเนื้อและตรวจสอบดูคราบต่างๆที่ปรากฏเป็นไปตามกาลเวลาของเนื้อพระ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้งาน แทบจะกล่าวได้ว่า เก็บดูแลรักษามาผ่านกาลเวลามาหลายคน จนข้ามมาถึงข้าพเจ้า การเรียนรู้พระเหล่านี้ต้องมีประสบการณ์พอสมควร ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพระที่หายากสุดๆ ทางด้านหลัง นี่คือคราบที่ปรากฏของเหรียญ 2478 คราบต่างๆ และที่ถ่ายได้เป็นธรรมชาติของเหรียญที่แสดงโดยกล้องโทรศัพท์มือถือเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ส่วนตำหนิในตำแหน่งหรือวิธีการใดๆของเหรียญนั้น ต้องตรวจสอบด้วยตัวเอง สำหรับข้าพเจ้าถือว่าเป็นเรื่องปกติวิสัยแล้ว คราวนี้หันมาดูทางด้านขอบด้านข้าง คราบทางด้านข้าง ห่วงทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏ เป็นธรรมชาติแห่งกาลเวลา ไม่มีผู้ใดที่จะปลอมแปลงหรือเจตนาที่จะสร้างปลอมแปลงในลักษณะเช่นนี้ได้ ความรู้ของท่านเท่านั้นถึงจะบอกได้ว่าพระโบราณเป็นเช่นไร ส่วนพระการค้านั้นเป็นเช่นไร ไม่เกี่ยวกับข้าพเจ้า สภาพที่เห็นคือสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเปล่า กล้องโทรศัพท์ธรรมดา แต่เมื่อขยายด้วยกล้องดิจิตอล 1000X ทุกสิ่งทุกอย่างจะบ่งบอกได้ด้วยตัวเอง คราวนี้มาขยายแสงสีสันให้ไกลขึ้นอีกหน่อย แสดงทุกสิ่งทุกอย่างได้ นี่คือมุมมองที่แตกต่างกัน คราบตำหนิที่กล่าวขานและแอบอยู่ที่เหรียญ สามารถมองได้อย่างเด่นชัดทุกประการ การที่จะกล่าวว่าพระแท้สมควรเป็นเช่นไร สำหรับข้าพเจ้า ซึ่งครอบครองเหรียญเหล่านี้มาปริมาณพอสมควร นานพอที่จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ ด้วยความรู้พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์กล่าวได้ว่า นี่คือสมบัติของชาติไทย ค่านิยมที่กล่าวว่าสูงล้ำหลายล้านบาท คำถามบอกว่า มีผู้พยายามไขว่คว้าหา แต่หาได้ยาก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามวาสนาและการสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างง่ายต่อการพิจารณา ไม่ต้องอธิบายใดๆ ทั้งสิ้น ทุกอย่างนั้นคือธรรมชาติของเหรียญ ธรรมชาติแห่งกาลเวลา และวิวัฒนาการในการก่อสร้าง ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกผู้ใดหรืออธิบายต่อผู้ใด นี่คือสุดยอดพระเครื่องของประเทศไทย เหรียญหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญหล่อโบราณที่ขึ้นชื่อลือชาของประเทศไทย จนได้ขนานนามว่า เสื้อเกราะแห่งฝั่งธน นี่คือสุดยอดพระเครื่องของประเทศไทย มีหรือที่จะไม่ชอบดูแลรักษาหวงแหน ไม่ทราบว่าองค์นี้เป็นองค์ที่เท่าไหร่ แต่น่าจะเป็นที่มาแสดงน่าจะเป็นองค์ที่ 9 แล้วน่าจะใช่ แต่จำไม่ได้ เพราะเป็นความ entertain ผมไม่เคยรู้จักตั้งแต่เริ่มแรกของเหรียญหลวงไปจอบใหญ่ แต่ด้วยการที่เป็น เรียกว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ขณะที่ข้าพเจ้าเดินผ่าน ซึ่งไม่เคยรู้จักเหรียญหลวงพ่อไป หลวงพ่อไปเตะโครมเข้าเต็มหน้า จนต้องกลับไปหยิบ แล้วก็ถามว่านี่พระอะไร ผลที่ได้ก็ออกมาแบบไม่รู้ แล้วก็จับมาถามเพื่อนถ่ายรูป ทางโทรศัพท์ถามเพื่อน เอ๊ะ นี่พระอะไร เก๊หรือแท้ เพราะความไม่รู้ ผลที่สุดก็ได้คำตอบมา นั่นแหละคือเหตุที่มา ไม่รู้หลวงพ่อ หลวงพ่อก็เตะเข้ามากลางหน้า เอาละ หยิบไปหยิบมา น่ากลัวจะ 10 กว่าเหรียญนะ แล้วก็เลยบอกพอหลวงพ่อ เก็บไว้เยอะ แบ่งให้คนอื่นมั่ง ตั้งแต่นั้นก็พอ เพราะการศึกษาทางด้านโลหะวิทยาในการสร้างพระนั้น นี่คือสุดยอดแห่งวิวัฒนากรรมในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเรียนรู้เหรียญหลวงพ่อไป เสื้อเกราะแห่งฝั่งธน